เจ้าของเขาว่าจะขายขายครับวันนี้มาดูบ้านครับ สวยมากเลยเจ้าของเขาอยู่บุรีรัมย์ครับนี่เจ้าของครับ
ว่าอยู่สุรินทร์ใช่ไหมนี่
อ๋ออ๋อขายจะขายทั้งที่ขายทั้งบ้านหรือเปล่า
ครับขายทั้งที่ทั้งบ้านเลย
อ๋อจะขายเห็นเห็นว่าจะขายเปล่า
ครับ
โอ้ เขาช่างที่ไหนทำครับ สวยมากครับ นี่คือ
ไม่รู้เลยก็ไม่ได้ไปถาม
อดอดไม่ได้ สวยสวยนะครับเพราะว่าสวยเนาะ โอ้ครับผมนี่ โอ้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปิดเขาไม่ได้ปิดป้ายขายเนาะครับ
ไม่
แต่ที่ทางเยอะกี่ไร่ครับนี่เฉพาะนี่บ่
นี่นี่ริมนี่
อ๋อเฉพาะรั้วไม้นี่บ่
ครับนี่ผมใหม่นี่
อ๋อถมใหม่นี่บ่ อ๋อก็ถมสูง
ไร่ ไร่กว่า
อ๋อประมาณไร่กว่าไร่เท่าไหร่ตรงนี้แพงไหม
ไร่สามหรือไร่สองนี่เลย
อ๋อครับครับ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณไร่สองงานเนาะ
ครับนั่นแหละ
แต่ดูดูนิดหนึ่งได้อยู่เนาะนี่
ได้
เขาเขาเขาได้ช่างมาจากนางรองบ่ครับนี่ ช่าง
ผมก็ไม่ได้ถามเขาละเอียดเลย
ช่าง อ๋อ ช่างทางอำเภอนางรองครับ สวยมากครับ โอ้ทำสไตล์โมเดิร์นนะครับ โอ้แต่ว่า แต่เขาทำไว้
ไม่ได้ก่อปูนเลยนี่
อ๋ออ๋อไม่ได้
เอาไอ้แบบ
ไม่ได้ก่อปูนป่ะ
แผ่นเรียบอะไรยังไงหรอก
อ๋อครับครับครับแผ่นเรียบ
เป็นผนังมันนะดูว่ารอยต่อรอยต่อ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ก่อปูน
ไม่ได้ใช้ก่อปูนไม่ได้ใช้บล็อก
อ๋อทำทำง่ายๆนี่ป่ะครับ โอ้มีโอ้มีกุญแจนี่มีกุญแจแกอยู่ข้างในเนาะกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาคาอยู่
อ๋อกุญแจคาอยู่
ก็ไม่มีของอะไรอยู่หรอก
อ๋อของอ๋อไม่ได้เปิดได้ด้วยนี่ครับเข้าไปดูได้อยู่นี่เนาะ
ไม่รู้สิ โอ้เปิดได้เลย
อ๋อดูได้โอ้เข้าไปดูได้ไหมนี่
ไม่รู้ <laughs> นึกว่าเขาล็อกผมก็ไม่เคยเดินมาดู
เข้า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 ไปดูแต่ข้างนอกครับดูได้มั้งนะครับเนาะลองลองเลื่อนดูหน่อยครับอ่ะ ดูดูดูเป็นแบบอย่างเฉยๆนะครับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าของเขาไม่อยู่แล้วเนาะ
อืม
อ๋อน่าจะดูได้เออไม่เป็นไรเนาะครับ นี่ก็มาเขาอนุญาตชมนี่โอ้สวยนะครับ สวยนะครับเนาะ
สวย
สวยมากเลยครับผมโอ้
กระทัดรัดดี
เพราะว่าเพราะว่าแกก็ไม่ได้ล้อมไม่ได้อะไรแกก็ไม่ว่าหรอกเนาะแกไม่ได้ล้อมไม่ได้
อืมอืม นั่นแหละ เออ
มีเอ่อ
ไม่ได้อะไรกัน
ไม่ได้มีอะไรกั้นก็ดูอะเนาะทั่วไปเนาะนั่น
อืม
ก็ชาวบ้านเขาก็ดูดูดูแลกันเนาะ
อืม
โอ้ดูครับนี่ทำไม้อัดเองครับเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ฝากใครดูอะไรอะไรที่ไหน
ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่าของเขาก็ไม่ได้เอาเอาออกไปหมดแล้วเนาะ
อืม อืมไม่มีของ
มาเข้าไปดูด้วยกันมั้งนิดหนึ่งมาไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นะ
เข้าไปดูด้วยกันอะไรไม่เป็นไรหรอกก็ดูดูเฉยดูเฉย
<laughs>
ให้ดูดูว่าน่าน่าอยู่ครับนี่
เอาเข้าไป
โอ้ไม่เป็นไรดูด้วยกันอะไร แต่ก็ดูได้ เท่านี้ครับเพราะว่า แจเขาก็ไปเนาะ
อืม
อ๋อ
เห็นเจ้าของเข้ามาอยู่
อ๋อ
เขามาเปิดมาดูแล้ว สักชั่วโมงสองชั่วโมงเขากลับ
ก็เห็นว่าจะขายอยู่เนาะถ้ามีเบอร์เจ้าของก็ดีเนาะมีเบอร์มีเบอร์เจ้าของไหม
อืม ไม่รู้ว่าบ้านนี้มีเบอร์หรือเปล่าเขาเคยบอกบ้านนี้ไว้เหมือนกัน
อืม
เขาก็อยู่ฝั่งนี้เข้ามาแล้วเขามา
บอก
มาคุยกันเรื่อย
ไหนครับบอกบ้านไหน
เนี่ย
ถ้าถ้าถ้ามีมีใครสนใจเนาะก็จะประกาศจะเป็นนิโรเวทให้เนาะ โอ้ อ๋อบ้านหลังนี้ก็ฝากดูแลให้บ่ครับ แต่แกไม่อยู่เนาะลุงเนาะ
นี่แต่ก่อนครับประกาศเคยให้เช่าเอาป้ายลง
อ๋อประกาศให้เช่าบ่ครับ อ๋อแต่ก่อนประกาศประกาศให้เช่าบ่
อืม
โอ้
แต่ก่อนปักติดไว้นี่แหละไม่เอาลง
บ้านว่างให้เช่าอ๋อเบอร์เบอร์นี้ตัวครับนี่เนาะ
ไม่รู้เลยเบอร์นี่ใช่หรือเปล่าลองโทร
เออเออโทรถามได้นะครับเนาะขออนุญาตโทรถามขออนุญาตโทรถามเลยเนาะครับเนาะเอาแบบสดสดร้อนๆเลย
เออ ครับนั่นแหละเออ
โทรถามเพื่อความสบายใจเนาะ
นั่นแหละเออเพื่อความแน่ใจว่ายังไง
เผื่อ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 วันดีคืนดีเผื่อผมมี มีวาสนาเผื่อได้มามาซื้ออยู่นะครับนะ
เออมี เออนั่นแหละ มาจากไหนถึงได้มองเห็นนี่ ผ่านบ่อยยัง
ผมบอกผมผ่านบ่อยมากเลยครับผมลุง
อ๋อ
โอ้ลองโทรไปนิดหน่อยก็ได้นะลุงเนาะศูนย์แปดหนึ่ง
ครับนั่นแหละไม่เป็นไร
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดสามเนาะเก้าเจ็ดสาม สามหนึ่งสามสามหนึ่งสองสองเนาะ ครับผม ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดสาม สามหนึ่งสองสองลุงอยู่อันนี้ มะพร้าวเอาไอ้ต้นมะมะขามอะไรเขาก็ปลูกไว้เป็นแนวรั้วเนาะ
ตามแนวรั้วฝั่งนู้น
ครับผมเดี๋ยวผมโทรถามครับ
ฝั่งนู้น ติดไหม
ติดครับ
อ่า
เนี่ยโทรถามสบายใจเนาะ
นะ
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณพี่ครับพอดีผมเห็นบ้านผมเห็นบ้านสวยดีครับอยู่ตรงตำบลกระสังเนาะ
เออแต่ผมสั่งบ้านสุขสำราญน่ะ
อยู่บ้านสุขสำราญผมเห็นสวยมากเลยผมก็เลยเห็นป้ายผมผมก็เลยเข้ามาชมได้อยู่ไหมครับนี่ ใช่ครับสวยครับทางไปสุรินทร์นะครับ ผมคือคือให้เช่าหรือว่าจะขายที่บ่ครับนี่ยังไงครับนี่ อ๋อ อ๋อครับผมโอ้ใช่ใช่จะขายพื้นที่กี่ไร่ครับนี่ ไอ้รวมตัวบ้านด้วย อ๋อขาดไม่กี่วาจะหนึ่งไร่ ครับผมขายขายแพงไหมครับขายแพงไหมนี่ อ๋อ ขายสองล้านเก้าแสนใช่ไหมครับ อ๋อครับผมรวมบ้านด้วยเนาะ ครับผมแล้วแล้วเข้าเข้าไปดูข้างในบ้านได้ไหมครับนี่นี่ เปิดเปิดได้ครับผมเห็นเห็นเห็นเปิดได้อยู่ ครับผมดูดูนิดหนึ่งนะครับเนาะ เผื่อมีใครสนใจถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับนะ ครับครับสองล้านเก้าแสนลดลดได้ไหมครับนี่ อ๋อคุยกันได้ครับครับครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ อีกหนึ่งว่าจะถึงไร่โทรถามแล้วสองล้านเก้า
ไม่ถึงไร
ราคาก็คุยกันได้แกแกบอกว่าเข้าไปดูได้ไหมผมก็เลยว่าเออได้ตามสบายพาพาไปหน่อย
อ๋อไป
ได้ได้ดูแล้วเพราะว่า แกก็เป็น
ไม่ได้ถามว่าเกอยู่ที่ไหน
แกก็ผู้หญิงแกพูด
เออนั่นเลยผู้หญิง
น่ารักผมก็เลยไม่ได้ผมก็เลยไม่ได้ถามเลยว่าอยู่ที่ไหนแกว่ามีเบอร์ติดต่อไปก็ได้เนาะ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ไม่ไม่ต้องถอดก็ได้เนาะ
ไม่
ไม่ต้องถอด
ไม่ไม่เป็นไร
โอ้สวยแล้วครับเนาะ ดูว่าไฟอะไรก็ติดไหมนี่ ไฟไฟโอ้ไฟก็ติดตัวนี้ไฟสว่างสวยเลย
อืม
โอ้สวยมากเลย โอ้ถ้าใครสนใจก็รวมที่ด้วยนะครับสองล้านเก้าเด้อ เนาะ เผื่อใครมีวาสนาเนาะอยากอยู่ใกล้สระด้วยเนาะ ดูครับผม
สระน้ำข้างหลัง
ดูครับมีที่เสียบทีวีสายอากาศเนาะ มีอะไรทุกอย่างเลยดูแบบพื้น เรียกว่าพื้นหินอ่อนเนาะ อันนี้เป็น support นะครับป้องกันความร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ
เหมือนกับไอ้นั่นสมาร์ทโฟนด้วยอะไร
โอ้ smart board อันนี้แบบแบบประหยัดอันนี้เป็นครัวเนาะนี่เนาะ
ดู
วางเตาแก๊สวางอะไรได้สบาย เปิดไฟได้ นี่อันนี้ก็เป็นเปิดได้เนาะเปิดเปิดลมเย็นอุ้ย
อืม
โอ้ดูดูครับนี่ มันมันแบบว่ากระทัดรัดเล็กน่ารักดีเนาะ
เออห้องน้ำ
ดูครับน่ารักมากเลย
ห้องน้ำเข้าจากนู้นก็ได้เข้าจากห้องนอน
ครับผมน่ารักเข้าจากห้องนอนก็ได้นี่เปิดให้ลมเย็นๆสบายไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์เนาะไม่จำเป็นต้องติดแอร์เลยใช่ไหมครับนี่
อืม
ฝ้าไฟกับไฟลุมฝ้าแบนเนาะฝ้าเรียบนะ
อืม
ครับใครสนใจก็มาดูได้บ้าน บ้านอะไรนะนี่บ้าน
สุขสำราญ
บ้านสุขสำราญขึ้นตำบล
กระสัง
ตำบลกระสัง
ครับ
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
อำเภอกระสัง อืม
ยังไงก็ดูขอดูห้องน้ำนิดหนึ่งก่อนเนาะ
ครับดูเลย
ดูครับห้องน้ำครับผมก็ใส่ไฟสว่างเลยนะครับนี่ สวยครับผมใครสนใจก็มาดูมาชมได้แต่ไม่รู้ว่าตัวบ้านเท่าไหร่ลืมถามเนาะ
นะ
ลืมถามว่าเฉพาะตัวบ้านเท่าไหร่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรค่อยสอบถามไปเรื่อย
ถ้าถ้าให้กายนี่ประมาณเท่าไหร่อะประมาณกี่แสนเฉพาะตัวบ้านนี่ ประมาณเท่าไหร่
ๆสองแสนอยู่ไหม
ประมาณสองแสนกว่าเนาะ
นั่นแหละ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นแบบ วัสดุเป็นเสาเหล็กบ่อ๋อ
เสาเสาเหล็ก ครับเหล็ก
ประมาณประมาณประมาณสองแสนสองแสนกว่านี่เนาะครับ
ครับ
โอ้นี่มีห้องห้องน้ำอยู่ตรงนี้อย่างสวยเลยเนาะ มีห้องน้ำด้วยอย่างดีเลยครับผมแล้วก็มีโอ้ไอตรงนี้ก็มีห้องโอ้ เปิดมาห้องโอ้มีประตูเออตรงนี้ด้วยรับกันฮะ
อืม
โอ้มีประตูรับกันอย่างนี้เลยครับผมนี่ แต่ของไม่มีหรอกของเก็บไปหมดแล้วครับ เปิดออกมาก็เป็นเป็นว่ารับรับกันเลยนะ โอ้ผมว่าสไตล์นี้สวยเนาะครับเนาะ สวยครับ
สวย
ผมว่าสวยนะเปิดประตูออกมานี่
อืม
เปิดออกมาก็เอออย่างเงี้ยนี่
อืมนั่นแหละ
สูงดีด้วยนะไม่ต้องกลัวไอ้งูอะไรขึ้นมาเลยเพราะว่าสูงครับ
สูง
ดูครับผมบรรยากาศดีนะครับนี่ ครับผมน่าจะประมาณสักกี่ตารางกี่ตารางวาเนี่ยตัวบ้านประมาณสี่สิบได้ไหม ประมาณสี่สิบกว่าเนาะ โอ้ถ้ามีเงินเนาะ ถ้าถ้าถ้ามันจะเป็นของเราสักวันมันก็ต้องเป็นของเรานะครับผมว่า ผมก็อยากอยู่จะอยู่อยู่อยู่นี่ ดูห้องประมาณสักสี่ห้าคูณสี่ได้ไหมนี่ครับตัวบ้านนี่เฉพาะห้องห้องนะ ประมาณห้าห้าคูณสี่ครับผม ดูครับพื้นครับให้ดูแบบ แต่ หน้าต่างก็รอบทิศเลยครับหน้าต่าง กระจกอย่างสวยเลยครับนี่ แต่ตัวบ้านราคาผมไม่รู้นะครับแต่ผมรู้แต่ทั้งหมดนี่เขาจะขายนี่สองล้านเก้าครับผมสองจุดเก้าล้าน ครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับผม อยู่บ้านสุขสำราญ สวยดีอยู่ สูงดีเนาะยกยกพื้นสูงนะ
อืมอืม
สไตล์โมเดิร์นยกพื้นสูงนะ โอเคนะผมว่านะลุงเนาะ
อืม
โอเคอยู่ผมว่าสวยดีอยู่ ก็ เดินดูด้านข้างนี่
เอาไปอยู่ปรับพื้นที่ทางดีเลย
โอ้แล้วก็ทำปลูกต้นมาปลูกอะไรอย่างงี้เนาะโอ้ให้ดูด้านข้างนิดหนึ่งนะน้ำไหลไหมนี่น้ำไหลไหมนี่
นั่นแหละ เขาปิดวาล์วหรือเปล่าวาล์วข้างหน้า
โอ้ไหลครับนี่น้ำก็ไหลนี่
วาล์วมิเตอร์ข้างหน้า
โอ้น้ำไหลไฟไหลนะนี่เนาะ
ครับ
ดูครับผมนี่แต่ว่าไฟไฟไฟผมปิดยังไม่รู้นะไฟนะปิดแล้วมั้ง
ปิดแล้ว
ดูครับผมดูด้านข้างครับ ดูนี่หนึ่งก่อนนะครับ ส่วนเบอร์ผมจะขึ้นให้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม ครับ เผื่อวาสนามีก็ได้ซื้อไว้ครับผมเพราะว่า เอาไว้พักผ่อนครับผมเวลา ออกเวรเวลาขับรถมาเหนื่อยๆก็พักผ่อนได้สบายเลยนี่ กระเบื้องอย่างดีนะครับผมกระเบื้องนั่นนะครับเนี่ยกระเบื้องหรือสันไทยไม่รู้ครับเนี่ยแต่ว่าเห็นย่อนๆน่าจะข้างบนน่าจะเป็นสันไทยนะ สันไทยหรือกระเบื้องนะกระเบื้องป่ะ
ไทยไทย
อ๋อแต่ว่าข้างหลังแต่ว่า ข้างหลังนี้ใส่กระเบื้องบางๆไว้เนาะ มีมีกระเบื้องด้วยนิดหน่อยนี่
ใช่ไทย
มีกระเบื้องนิดหน่อยนิดหน่อยกระเบื้องนิดหน่อย
เพื่อมาล็อกคู่ใช่นี่
ใช่ครับมีกระเบื้องนิดหน่อยตรงนี้ครับ
เบื้องทางหลังเลย
ครับอ๋อกระเบื้องข้างหลังป่ะครับ
เบื้องทางหลังเออลืมลืม
อ๋อกระเบื้องนะครับนั่นนะ
ครับไอ้ลอน
ดูครับฝ้าก็สวยโอ้ช่างเขาเก่งนะเออช่าง
อืม
ช่างทำได้สวยมากเลยน่าอยู่ที่สุดเลย
ทำกันห้าหกคนนี้ห้าคน
โอ้ทำห้าคนแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผนังปูนแค่นั้นเองเนาะผนัง
ไม่ใช่นะ
ผนังบอร์ด
เออผนังโบสถ์เขาว่าผมว่าไม่ไม่เหมือนผนังปูนเนาะผนังปูนน่ะมันดี
ผนัง ครับครับครับใช่ครับ
อันนี้มันมีรอยต่อรอยแตก
โอ้มีรอยต่อรอยแตก
มีมีโอกาสน้ำซึมอ่ะ
อ๋อมีมีโอกาสน้ำซึมบ่
ครับซึมแน่นอน
อ๋อแต่ว่าสร้างกี่ปีแล้วนี่
โอ้ ตั้งแต่ ห้าเก้าหรืออะไร
โอ้นานนานแล้วนี่ครับ
โอ้ยังไม่นานยังนั่นแหละ
ห้าเก้าหกสิบ
หก
หกเอ็ดหกสองหกสาม
หกศูนย์หกศูนย์อะไรนี่แหละ
หกสี่โอ้สี่ปีห้าปีแล้วนี่
ครับนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
ครับสวยครับผม
อืม
โอเคครับ โอ้สวย